สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหนวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหนวิศวะพารวย เช่นเคยครับคำว่าดวงมงคลชีวิต เราจะหาสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็คือความเป็นมงคลในแต่ละอย่าง เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ยันอันเป็นมงคลนะครับ ก็คือ ยันนะสีวลีมีกินไม่รู้สิ้น นี่คือหนึ่งยัน ที่อาจารย์เคราได้ออกมา ในช่วง เทศกาลตรุษจีนและเทศกาลแห่งความรักนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ นี่ก็คือสีทองนะครับของผมเนี่ยครับ ผมติดตัวเลยครับ ก็คือวันนั้นผมได้ไปถ่ายรูปที่โรงพยาบาลรามาเนาะก็ไม่มีอะไรคิดถึงทุกคนผมก็โพสต์ มีคนทักว่าอาจารย์มีให้บูชาไหมผมก็เลยยิงกลางโทรหาอาจารย์ทันทีแล้วว่าอาจารย์พอจะมีให้ เพื่อนๆทั้งทุกท่านที่ติดตามเราเนี่ยพอจะมีบูชาแบ่งปันก็ได้ไหม คำว่าสีวลี ทุกท่านก็จะรู้ว่าเป็นพระอรหันต์นะครับ ที่เมื่อไหร่ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จะเรียกว่าประพาสหรือเดินทางไปณแห่งหนตำบลใด องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเรียกถามเสมอว่าพระศรีวลีอยู่ไหม ถ้าพระศรีวลีไม่อยู่ก็ต้องถามว่าพระสังกัจจายอยู่ไหมก็ถือว่า พระศรีวลีและพระสังกัจจายเนี่ยเป็น พระ นะครับขึ้นชื่อว่า ไปไหนก็ตามนะครับจะไม่มีคำว่าไม่มี เห็นไหมครับว่า นิยามนี้จึงเกิดขึ้นเขาถึงต้องเวลา จะทำการใดก็แล้วแต่ต้องเอ่ยนามพระศรีวลี ครับจะได้อะไร มีกินไม่รู้สิ้นดังนั้นอาจารย์เขานะครับก็ได้ทำ ยันประกอบยัน นะครับ อยู่ด้วยกัน3สีนะครับจริงๆแล้วก็สรรพคุณ ครอบจักรวาลนั่นแหละครับ มีสีนี่ครับเมื่อกี้นี้สี นวโลหะนะครับ ไซส์นี้เลยนะครับไซส์นี้เลยนะครับไซส์นี้เลยผมก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไซส์นี้ ก็นี่คือสีทองนะครับสีทอง เช่นเคยผมก็เอาติดในเคสโทรศัพท์นี่แหละครับบางหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ผมก่อนเนาะ แล้วก็สี นะครับดีบุหรือตะกัวนะครับอันนี้ค่อนข้างจะนิ่มๆแต่สวย สีที่เขียนยากที่สุดคือสีทองนะครับเพราะว่ากดแล้วนี่จะลำบากมากแต่เห็นเรียกว่ามูแต่ไม่มูสีที่เห็นเด่นชัดคือสีเงินแต่สีเงินนี่มีน้อยนะครับน้อยสุดคือ สี ทองแดงนะครับ แต่สวย ผมยอมรับเลยว่าสวย คิดว่าผมโชว์เนี่ย เพื่อนๆพี่น้องๆยังถามว่าโอ้อาจารย์ทำไมสวยจังเลยอาจารย์แล้วสวยจริงๆครับ สวยมากๆครับติดตัวไปเถอะครับ เราให้ทุกท่านนะครับ บูชาเป็นครูค่าครูนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้ครูบาอาจารย์อาจารย์เขาอาจารย์เลนที่เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้ครับ ได้มีค่าหยุดค่ายาไปหาหมอนั่นเองนะครับ แล้วก็สมทบทุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ ผมและน้องแอดมินเล็กๆน้อยๆผมจะรับ 21 ท่านนะครับ แต่ขออนุญาตว่าอาจจะ ถ้าเกิดใครสั่งมานะครับ ผมอาจจะ คนนี้อาจจะได้สีทอง คนนี้อาจจะได้สีเงินนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ ก็พกติดกระเป๋าหรือทำเป็นตะกรุดได้นะครับ ไซส์นี้เลยนะครับเขาเรียกว่า 5x5 นะครับ สวยงามนะครับ ก็นั่นแหละครับ มูแต่ไม่มู เราสามารถเอาใส่กระเป๋าพกพาได้ เรียกว่าเทพแห่งสารพัดนึก ครับนี่ก็คือถ้าเกิดใครนะครับ สนใจทักมาทุกช่องทางได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้ คลิปนี้ด้วย1 step แล้วก็สามารถกดที่ Line แอดได้เลยนะครับ ติดต่อน้องทีมงานติดต่อน้องแอดมินผมจะรีบตอบในทันทีนะครับ ก็ถือว่าขอขอบคุณมากๆนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนและเทศกาลวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ใครมีติดตัวเชื่อมเลยครับ จะ เป็นหนึ่งยันที่เรียกว่าณศรีวลีมีกินไม่รู้สิ้นครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ